อ่าครับสวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรพอเพียง นะครับช่องเกษตรพอเพียง ก็หลายคนเพิ่นว่ามันบ่แม่นพอเพียงปลูกของแนวนี้นะครับ ก็ผมสิเว้าสู่ฟังนะครับคำว่าพอเพียงนี่ ในความคิดผมเนาะเขาบ่ได้กำหนดว่าเป็นอิหยังเนาะบางคนเพิ่นว่า ไอ้ช่องเกษตรพอเพียงชื่อช่องว่าเกษตรพอเพียงเฮาก็ต้องเฮ็ดอิหยังแบบพอเพียงคือปลูกผักเลี้ยงปลาอิหยังประมาณนี้นะครับเลี้ยงปลาปลูกผักเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อิหยังประมาณนี้นะครับ ก็ผมสิเว้าสู่ฟังนะครับคำว่าพอเพียงในความคิดผมเนาะแต่ตัวนี้มันผมผมขอย้ำนะว่าในความคิดผมเนาะ ผมเชื่อว่า คำว่าพอเพียงนี่คือ เฮามีส่ำใด เฮาเฮ็ดส่ำนั้น นั่นล่ะครับพอเพียงของแท้ บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังก็ช่างนะครับ บ่จำเป็นต้องเป็นปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนาะ คือ เฮาเฮ็ดหยังก็ช่างบ่จำเป็นต้องเฮ็ดการเกษตรนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นการเกษตรเนาะไอ้ เฮาเฮ็ดอิหยังแล้วที่เฮามีอยู่แล้วเนาะสมมุติว่าเฮามีที่อยู่สามไร่นะครับมีที่อยู่สามไร่ แล้วเฮาก็เฮ็ดสามไร่แต่เพียงแต่เฮามาพัฒนาให้มันดีแค่นั้นเองนะครับว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังในพื้นที่สามไร่น่ะ นะครับ โดยที่เฮาบ่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินไปหาเช่าที่หรือซื้อที่หรืออิหยังแบบขยายออกไปให้มันใหญ่ไปเรื่อยเนาะแบบเป็นหนี้เป็นสินเขา นั่นล่ะครับพอเพียงของแท้ สำหรับสำหรับความคิดผมเด้ นะครับไผ ไผเชื่อแบบใดผมบ่ฮู้เนาะตัวนี้ผมบ่ฮู้นำเขาแต่ว่า ในความคิดผมนี่คำว่าพอเพียงนี่ คือเฮามีส่ำใดเฮาเฮ็ดส่ำนั้นนะครับแล้วก็เฮาพัฒนาให้มันดีนั่นแหละครับพอเพียงของแท้เลยนะครับ พอเพียงผมมั่นใจว่าผมผม แต่บ่ต้องเชื่อตามผมก็ได้เนาะ แต่คำว่าพอเพียงผมผมเชื่อแบบนี้ผู้เดียวก็แล้วกันเนาะครับ <laughs> อ่านี่ครับก็คือบ่จำเป็นต้องว่าเฮาปลูกนั่นปลูกนี่เฮาปลูกมันปลูกอ้อย ปลูกยูคาปลูกข้าวโพดปลูกบักอึบักแตงบักพริกบักหยังนะครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา นะครับคันเฮาเฮ็ดแบบพอเพียงเฮาเอิ้นว่าพอเพียงมันก็พอเพียงหมดนะครับคือแบบว่า เฮาบ่เฮ็ดจนเกินโตเป็นหนี้เป็นสินนะครับนั่นล่ะครับมันพอเพียงทั้งหมดเลย นะครับ คำว่าเกษตรพอเพียงนี่ ทุกอย่างที่ปลูก บ่ว่าที่อ้อยที่มันหรือหยังทุกอย่างนะครับเป็นเกษตรนี่ แล้วเฮาเฮ็ดบ่เกินโตเฮาเขาเอิ้นว่าพอเพียงทั้งหมดเลยนะครับเป็นเกษตรพอเพียงทั้งหมดเลย อ่านี่ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ นี่ครับ ไอ้ผมสิมา ไอ้เว้าถึงมันฉีดปุ๋ยได้ช่วงใดแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าได้ช่วงใดนะครับ แล้วก็ดูแลแนวใดนะครับ อ่ะแล้วก็มีข้อดีข้อเสียของมันปลูกถี่ปลูกห่างผมเว้าสู่ฟังหมดเลยในคลิปนี้เนาะ นะครับ ไอ้รู้สึกว่าผมสิถ่ายมันดูแน่เพราะว่าผม มักมักปลูกมันเนาะมักปลูกมันแฮงแต่กี้ปลูกหลายอย่างนะครับแต่ว่ามาลงที่มัน เพราะมัก มักในการปลูกมันแฮงนะครับ เพราะมันถนัดเนาะผมถนัดในทางนี้ นะครับ ไอ้ นี่ครับไอ้มันข้างหน้าผมนี่เป็นมันอายุ หนึ่งเดือน นะครับ ตีไปหนึ่งเดือนเลย ไอ้โอ้เสียงลมด้วยครับเสียงลม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลมเศร้าจักหน่อยหนึ่ง กระทั่งบ้านผมหนาวแห้งครับทั้งอื่นหนาวบ่ทั้งบ้านผมนี่หนาวนี่ใส่เสื้อแขนยาวนะครับนี่ <laughs> อากาศเย็นๆครับนี่ อ่ะครับมีเสียงลมแน่กะบ่เป็นหยังเนาะอย่าว่ากัน <laughs> นี่ครับมันอายุหนึ่งเดือนนี่ผมสิเริ่มฉีดปุ๋ยได้ ฉีดปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยยูเรีย นะครับปุ๋ยยูเรีย สมมุติว่าถังฉีดยาเฮามันมีถังยี่สิบลิตรสิบหกลิตรอิหยังประมาณนี้นะครับผมก็ใส่หนึ่งกำมือ แต่ว่าหนึ่งกำมือแต่ละคนนี่มันก็บ่เท่ากันเนาะ หนึ่งกำมือบางคนก็บอกใหญ่หนึ่งนะครับบางคนก็กำมือน้อยๆนะครับแต่ว่า ผมก็บ่ได้มีการวัดตวงจักเทื่อเนาะแต่ส่วนใหญ่ผมฉีดนี่ผมก็ใส่แต่หนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือแล้วก็ ใส่ลงไปในถังบ่เกินยี่สิบลิตรนี่ครับนะไอ้ถังฉีดยานี่ครับ ก็ผสมน้ำลงไปก็ฉีดเลยนะครับหรือว่าถ้ามียาตัวอื่นยาเล่งหัวเล่งหยังยากันเพลี้ยหยังเราผสมลงไปใส่กันลงไปเลยนะครับ อ่าใส่ใส่ลงไปนำกันเลยนะครับในในเทื่อเดียวเลยก็ฉีดฉีดรวมกันไปเลยนะครับ อันนี้ครับผมจะเฮ็ดประมาณนี้แหละครับแล้วก็ระยะที่ฉีดได้ก็คือ หนึ่งเดือน แต่ ผู้อื่นจะฉีดเร็วกว่านี้หรือว่าเท่าใดตัวนี้ผมก็บ่ได้กำหนดเนาะ สาเหตุที่ผมฉีดหนึ่งเดือนนี่เพราะหยังคือมันสิเริ่มเป็นพุ่มใหญ่เลยเห็นบ่ครับนี่เป็นพุ่มใหญ่ ผมสิเวียงเลยเวียงคือผมไปลองนี่เนาะ ผมวนมาอีกลองนึงไปลองพุ่นเลยนะครับมันจะเวียงเวียงไอ หัวฉีดยาเฮานี่ครับมันจะเวียงได้นะครับไปเทื่อนึง สามสี่ ลองเนี้ยประมาณนี้นะครับ อ่านี่ครับผมจะเฮ็ดประมาณนี้แหละ แล้วก็ ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ แต่ว่ายาฆ่าหญ้านี่ผมเอาหลังจากนี้เนาะ นี่สมมุติว่าเดือนนึงมันซ้ำนี่เนาะผมบ่ทันฉีดเด้ยาฆ่าหญ้า ผมสิรอไปอีกจักหน่อยนึง ให้มันกว่านี้จักหน่อยเนาะแต่ว่ามันก็ ตัวนี้ก็กำหนดบ่ได้คือกันมันขึ้นอยู่กับว่า หญ้าเฮามันขึ้นหลายแฮงบ่ ถ้าหญ้ามันขึ้นพร้อมมันเลยหลายๆเฮาจำเป็นน้อยๆส่ำนี้เฮาจำใจก็ต้องต้องฉีดเนาะครับ ถ้าบ่ฉีดคันบ่ฉีดมันสิเอาบ่อยู่เนาะเพราะว่ามันสิ แตกหากหลายแฮงลามไปทั่วอย่างเช่นหญ้าหวายเนาะครับหญ้าหวาย อ่าแต่ว่าถ้าในกรณีที่เฮามาเบิ่งสมมุติว่ามันเฮาเป็นภูมิส่ำนี้แล้วเนาะ แต่มาเบิ่งในขี้ดินมันยังแบบมีหม้องหันหม้องนี้แบบว่าบ่ทันหลายเนาะเฮาก็รอให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนจะค่อยฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมจะเฮ็ดเฮ็ดลักษณะนี้ล่ะ บ่มีกำหนดเนาะบ่มีกำหนดไอ้สำหรับฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ อ่านี่ครับแล้วก็ ฉีดปุ๋ยนี่ ส่ำนี้ผมเริ่มฉีดแล้วก็จักมื้อฉีดเทื่อนึงก็คือ บางปีผมก็สิบมื้อฉีดเทื่อนึงนะครับบางปี บางปีก็ อาทิตย์นึง ฉีดเทื่อนึงบางปีก็สิบห้ามื้อฉีดเทื่อนึงก็มีนะครับแบบแล้วแต่เวลาผมว่างเนาะ ถ้ายามใดผมว่างผมก็มาฉีดนะครับผมก็ฉีดประมาณนั้นล่ะนะครับถ้ายามใดบ่ว่างผมก็ สิบห้ามื้อยามใดมาก็มาฉีดอย่างประมาณนี้นะครับบ่มีกำหนด แล้วก็ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอีกเรื่องนึงคือมันปลูกถี่ปลูกห่างเนาะถามว่าปลูกถี่ปลูกห่างนี่โตใดได้ได้หลายกว่าเท่าที่ผมปลูกมาหลายปีทดลองมาเนาะ ถ้าเว้าในกรณีมันนา มันนานี่ปลูกถี่กับปลูกห่างผมว่าได้ส่ำกัน นะครับ แต่ว่าถ้าเว้าในถึงมันไร่นี่ผมว่าปลูกห่างน่าจะได้หลายกว่า ถ้าเว้าเว้าถึงมันมันไร่เนาะมันแบบว่าเป็นปีนะครับปลูกเป็นปีหยังประมาณนี้ผมว่ามันไร่ได้หลายกว่า ก็ ไอ้สาเหตุหยัง มันนามันคือได้ส่ำกันเนาะปลูกถี่กับปลูกห่างเป็นหยังคือได้ส่ำกันเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟัง คือ ไอ้มันนานี่มันเอาไว้แค่หกเดือนนะครับบ่เกินหั้นดอกนะครับประมาณหกเดือนก็ถอนแล้ว พอถอนปุ๊บมันกำลังสิเป็นหัวเนาะมันกำลังสิลงหัวแต่ว่ามันได้ถอนนะครับ ก็เป็นหยังคือปลูกห่างมันได้ส่ำกันกับปลูกถี่ ไอ้มันปลูกห่างมันนานี่นะครับมันสิสัตว์โตเร็ว สัตว์โตเร็วกว่า ปลูกถี่นะครับ แล้วก็ลงหัวเร็วกว่า นะครับลงหัวเร็วกว่าต้นก็ใหญ่เร็วกว่า แต่ว่าข้อเสีย ข้อเสียของมันปลูกห่างนี่รู้สึกว่า เพลี้ยสิลงเร็วแหน่จักหน่อยเพราะหยังนะครับเพราะว่า ไอ้ใบมันสิงามแรง นะครับ ใบมันสิงามแรงไอ้ระยะที่มัน ต้นมันนี่ครับระยะ ของเหง้าหนึ่งนี่มันสิ หนึ่งตารางเมตรเลยนะครับมันสิใหญ่นะครับพี่ๆมันสิบานออก มันสิบาน แบบอย่างคักเลยครับในเหง้าหนึ่งนี่ ห่างนี่ไปไกลครับหัวยาวเป็นเมตร ไอ้คำว่าปลูกห่างนี่ก็คือผมปลูกหนึ่งเมตรเนาะไอ้ระยะปลูกหนึ่งเมตรระยะร่องเมตรยี่สิบนะครับ รู้สึกว่าต้นมันสิใหญ่แรงครับต้นแบบส่ำ โอ้ ส่ำด้ามบักจกส่ำด้ามเสียมเลยนะครับต้นสิใหญ่แรงโอ้ ลมเริ่มมาแล้วเด้อครับบัดนี้สิเว้าได้ยินบ่น้อนี่บัดนี้ <laughs> แล้วก็มันปลูกถี่นะครับ มันปลูกถี่นี่มันสิออกบ่ใหญ่นะครับมันสิเน้นเรียวๆขึ้น แต่ว่าต้นมันสิบ่ค่อยมุกเนาะครับมันปลูกถี่ถ้าเกิดช่วงที่มันได้รับปุ๋ยรับน้ำช่วงพุ่นเนาะ ไอ้ต้นมันสิเรียวๆขึ้นมันสิบ่ใหญ่นะครับต้นส่ำนิ้วโป้มือนี่ก็มีนะครับ แต่ว่า เรื่องลงหัวนี่มันสิลงหัวบ่ค่อยใหญ่เท่ามันปลูกห่างนะครับ สมมุติว่าเอาไว้หกเดือนส่ำกันเนาะ เอาไว้หกเดือนส่ำกันมันปลูกห่างนี่ท่วมหัวเลยนะครับ ส่วนมันปลูกถี่นี่ บ่ท่วมหัวเดะครับบ่ท่วมหัวสิเพียงเพียงเอิกเราเนาะเพียงเอิกหรือเพียงคอนะครับ มันสิเป็นประมาณนั้นนะครับ แล้วเวลาถอนขึ้นนี่มันปลูกถี่นี่ กองสิถี่กว่าหลายเหง้าเนาะได้จำนวนเหง้าหลายกว่านะครับ แต่มันปลูกห่างนี่จำนวนเหง้ามันน้อยนะครับ แต่ว่าหัวใหญ่กว่า อ่าแต่ว่ารวมๆแล้วไร่หนึ่งนี่ใกล้เคียงกัน นะครับผมผมลองปลูกเบิ่งแล้วปีที่แล้วเนาะ หัวมันได้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเป็นหยังคือผมคือว่ามันปลูกห่างได้ ไอ้ดีดีกว่า ก็คือ มันใส่ต้นหน่อยเนาะ มันมันปลูกห่างนี่มันใส่ต้นหน่อยเฮาปลูกแล้วเร็วสมมุติว่านี่เห็นบ่เฮาเสียบเงานี่นี่มันปลูกถี่เนาะเฮาเสียบเงานี่ปีนี้ผมปลูกถี่เนาะ เสียบเงานี่แล้วไปเสียบเงานั่นแต่ถ้าเป็นปลูกห่างปุ๊บเฮาเสียบเงานี่ปุ๊บเฮาข้ามไปเงาพุ่นเลย นะครับมันหายไปเงานึงแม่นบ่ อ่านี่แหละครับสาเหตุที่ผมว่ามันปลูกห่างดีกว่า แต่ว่าข้อเสียคืออย่าให้หญ้าขึ้นเด้อครับถ้าหญ้าขึ้นมันดูแลยากกว่าเนาะเพราะว่ามัน จังไดล่ะแนวมันแสงแดดมันลงได้เนาะ ช่วงแรกๆนี่แสงแสงแดดมันสิลงได้นะครับแต่ว่า พอมันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนึงนี่ โอ้บ่ต้องเว้าถึงเลยครับโอ้ ยอดนี่ แบบ เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับยอดยอดมันปลูกห่างนี่ผมมักแฮง นะครับปีที่แล้วนี่ผมปลูกห่างลองเบิ่งเนาะปีหนึ่งโอ้สุดยอดนะครับสุดยอดแฮง ยอดยอดมันนี่เป็นตาเบิ่งครับเป็นตามานั่งเบิ่งแฮงนะครับ แต่ว่าปลูกถี่นี่ ยอดสิเป็นน้อยๆเนาะกิ้วๆน้อยๆนะครับแต่เป็นหัวคือกันลงหัวกันหัวน้อยๆเนาะ แต่ว่าคัน ว่าไงถ้าเกิดเฮาเกิงบ่เกิงถี่เกิงห่างก็เอาซ้ำแบบว่า ล่องเอาตามรถไถใหญ่เขายกได้นี่ประมาณหนึ่งเมตรนี่เนาะ ระยะปลูกเฮาปลูกสักหกสิบเซนเนาะ นะครับถ้ายังที่เฮาบ่มักห่างนะครับหรือว่าบ่มักถี่เกิน ก็ซ้ำหนึ่งเมตรคูณหกสิบเซนนี่ประมาณนี้นะครับน่าจะได้อยู่นะครับน่าจะกำลังดีเลยนี่ครับปีนี้ผมก็เอาประมาณหั่นล่ะนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเสียบหลายคนเนาะบางคนเพิ่นก็ปลูกถี่ให้นะครับ <laughs> อ่านี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้แหละครับใน เฮาปลูกมันเนาะถ้าในตัวนี้ผมบอกถึงมันนานะครับ มันนานี่ปลูกถี่กับปลูกห่างได้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าปลูก ปลูกทู่เอ้ย <laughs> ปลูกปลูกถี่ดูแลง่ายกว่านะครับเพราะอย่างใบมันคุ้มไอ้พื้นดินเร็วนะครับ แต่ปลูกห่างนี่ ยอดมันใหญ่นะครับแต่ต้นมันสิมุกๆบานออกข้างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันได้ใหญ่แล้วโอ้ปลูกถี่นี่ตามบ่ทันเด้อครับเรื่องเรื่องต้นนี่ถ้ามันได้ใหญ่แล้ว นะครับแต่ว่า แต่ว่า ได้ส่ำกันนะครับได้ใกล้เคียงกัน อ่ะยางเนี่ยโอ้นางเว้าต้องบักโดนหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้กล่องใหม่กันสั่นผมก็บ่ได้เอามาเนาะกล่องอยากสั่น เอามาเบิ่งเดี๋ยวใส่เบิ่งอย่างหนึ่งคือ อายุหนึ่งเดือนห่างมันไปฮอดไสล่ะ ผมก็ถ่ายให้เบิ่งหลายคลิปแล้วล่ะเนาะ แต่ผมสิเบิ่งตลอดนะครับถ่ายยามใดก็สิพามาขวดเบิ่งตลอดโอ้นี่ เห็นแล้ว อ่าแต่หัวบ่ทันลงเนาะ อ่านี่ครับฮากก็เริ่มออกแล้ว ฮากออกหลายนะครับฮากออกหลาย นี่แหละครับฮากพวกนี้ล่ะมันสิกลายเป็นหัวเนาะ นี่ฮากที่เราเห็นนี่คือหัวมันเลยนะครับนี่ นี่ล่ะมีแต่หัวมันหมดเลย อ่ะนี่อีกบ่จักมื้อเดี๋ยวผมก็มาเริ่มฉีดปุ๋ยเนาะ นี่ก็มาเริ่มฉีดปุ๋ยนะครับ นี่ครับนี่ เดี๋ยวก็มาเริ่มฉีดปุ๋ยนะครับอีกบ่จักมื้อของเขาเจ้าเพิ่นปลูกก่อนเพิ่นก็งามล่ะคุณครับทั้งพุ่นงามหมดล่ะ นะครับแต่ว่าของ ของผมนี่ปลูกทีหลังเขาเจ้าประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ปลูกทีหลังเขาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ อ่าบ่ยอมแพ้คือกันเด้อครับนี่ ห้องพื้นปุ๋ยแค่ห้ากิโลเนาะ แต่ว่าดินทั้งบ้านผมมันก็อยากงามในจักหน่อยเพราะมันเป็นดินทรายนะครับ อ่า ปุ่นครับทางทิศตะวันออก อุบลครับทางปุ่นจังหวัดอุบล อุบล ทางผีเป็นสุรินทร์นี่ครับทางผีเป็นจังหวัดสุรินทร์ อ่านี่ครับ โอ้เสียงรถแห่ เสียงรถแห่ทางใดเนาะบึมบัมบึมบัมเลย เป็นตาม่วนเนาะ <laughs> อ่านี่ครับกะ ไอ หญ้าปีนี้ดีแน่แต่หญ้าบ่ค่อยขึ้นเนาะปีนี้เพราะฝนบ่ค่อยตกนะครับฝนบ่ค่อยตกมันสิแล้งยาวเลยหญ้าบ่ค่อยขึ้น นี่ครับข้อดี อันนี้ครับ หลายคนก็สิเห็นในคลิปผมก็สิสงสัยเนาะว่า เป็นหยัง โพนคือหลายแท้ นะครับเป็นหยังโพนตามไร่ตามนานี่คือหลายแท้ ก็คือสาเหตุมันมีเหตุผลนะครับสาเหตุที่ผมบ่เอาโพนออก แต่ว่าคันเอาออกมันมีวิธีเอาออกอยู่ เอาออกก็คือขุดย้ายไปเลยนะครับคืออย่าอย่าให้รถไถเขาดันสะลงมาเนาะถ้ารถไถเขาดันลงมาปุ๊บ มันสิปลูกมันบ่ได้ มีเจ้าหนึ่งนะครับมีเจ้าหนึ่งทาง เอาผมบ่เว้าถึงเพิ่นดีกว่าแต่ว่าใกล้ๆผมนี่แหละ เพิ่น เพิ่นเอาออก เพิ่นเอาโพนออกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เขาขุดเนาะเพิ่นบ่ได้ให้เขาขุดเพิ่นสะใส่นาเลยนะครับ ปรากฏว่าดินนานี่มันเป็นดินทรายเนาะดินทราย ดินทรายดำนะครับ แต่ว่าดินโพนนี่มันเป็นดินเหนียวเลยนะครับดินปวกนะครับเป็นดินปวกดินเหนียวเลย นะครับ กาปรากฏว่า หลังจากหันมาปลูกมันบ่บ่ลงหัว เพราะว่ามันมันบ่ค่อยถือสโลกับดินเหนียวเนาะ บ่ค่อยลงหัวครับบัดนี้ หลังจากหันมาบ่โดนเซาปลูก นะครับ แต่ทั้งที่ตะกี้ปลูกได้มาพักหลังๆปลูกบ่ได้ดิน ดินเปลี่ยนสภาพเนาะกลายเป็นดินเหนียวทั้งนาเลยนะครับบัดนี้ เพราะว่าดินโพนพวกนี้มันเป็นปวกนะครับ เอาสาลงใส่นามันสิกลายเป็นเหนียวไปนำกันไปหมดเลยนะครับนี่ละสาเหตุที่ผม บ่เอาโพนออกนะครับ แต่ถ้าเอาออกมันมีวิธีนะครับคือ ขุด ขุดไปกองไว้หม่องเดียว ครับเอา